สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ 29 กรกฎาคม 2564 ศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือว่าศชอเนี่ยนะครับ ได้มีการโพสต์ข้อความบน Facebook พร้อมกับ ภาพประกอบนะครับ บอกว่าศชอรับมอบอำนาจจากคุณหมอยงผู้วรวรรณให้ดำเนินคดีกับนางอมรัตน์ โชคประมิตรกุลสสก้าวไกลพร้อมเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดในข้อหาหมิ่นประมาท แล้วก็ลงแฮชแท็กนะครับบ้านเมืองมีขื่อมีแปแฮชแท็กกฎหมายคือที่พึ่ง ส่วนภาพประกอบนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นเอกสารการแจ้งความดำเนินคดีนะครับ เมื่อเวลา 11:55 น.ของวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 โดยคุณนพดล พรหมภาสิทธิ์นะครับ ก็ได้รับมอบหมาย จากทางด้านนายแพทย์ยงผู้วรวรรณ ซึ่งเป็นผู้เสียหายนะครับให้ดำเนินคดีเนี่ยนะฮะกับทางด้านนางอมรัตน์โชคประมิตรกุล ในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ นี่ฮะ ก็ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังมี รายชื่อคนอื่นๆ ที่ถูกดำเนินคดีด้วย แล้วก็มีรายชื่อเนี่ยนะฮะ คนอื่นๆที่มอบหมายให้ทางด้าน คุณ นพดลพรหมภาสิทธิ์เนี่ย ไปดำเนินคดีแทนด้วย นี่ฮะ ตอนนี้ บรรดาเกรียนคีย์บอร์ด ที่เคยเป็น ลูกคู่หรือเป็นผู้สนับสนุนให้กับทางด้าน เจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลเนี่ยนะฮะ ก็คงจะหนาวหนาวร้อนๆ จากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ ก็ มีเหตุ นะครับว่า เธอคนนี้ ก็ไปหมิ่นประมาทคุณหมอยงแล้วก็มีคนที่ ไปแชร์ข้อมูลไปสนับสนุนแล้วก็ไปพูดให้ร้ายคอมเมนต์ให้ร้ายคุณหมอยงเนี่ยนะฮะ อีกหลายคน สำหรับในใบแจ้งความเนี่ยนะฮะนอกจากหมอยงแล้วเนี่ยก็ยังมีนะฮะลำดับที่ 4 ก็คือนายกนกรัฐวงศ์สกุลนะฮะ ผู้ประกาศข่าวของ ช่องท็อปนิวก็มีการมอบอำนาจให้นายนพดลเนี่ยพรหมภาสิทธิ์ ไปดำเนินคดีกับเกรียนคีย์บอร์ดเช่นเดียวกันนะฮะ มีคุณเกลือเป็นต่อด้วยนะฮะที่ ได้ดำเนินการมอบหมายให้กับศชอ.นั้นช่วยดำเนินคดีให้ นี่ครับ ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดก็รอ ว่าเมื่อไหร่ ครุฑจะไปเกาะ ประตูรั้ว จะไปเกาะประตูบ้าน ตอนที่ใช้โลกออนไลน์เนี่ยนะเก่งกันมาก นะครับคอมเมนต์หยาบคาย กล่าวหาให้ร้ายบุคคลต่างๆแต่เดี๋ยวความเดือดร้อนนั้นกำลังจะไปเยือนคุณถึงบ้านถึงเวลานั้น อย่าบอกนะฮะว่าคุณไม่รู้คุณไม่ทราบ คุณไม่มีเจตนา แน่นอนครับ เมื่อศชอ.ดำเนินคดี ไม่รับกระเช้านะฮะ ไม่รับกระเช้า ทุกรายจัดเต็ม นะครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับใครที่ เคย ไปบูลลี่คนอื่นไว้ไปบูลลี่หมอยงไปบูลลี่หรือไปให้ร้ายหมอยงและคุณกนกรัฐวงศ์สกุลก็เตรียม รับหมายเรียก ไปรับทราบข้อกล่าวหาได้อีกไม่นานหลังจากนี้ครับ